อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นอ่ะอันนี้ DYNA DYNA คาบูมีอะไรไม่รู้ อ่ะคันนี้อ่ะอย่างที่เราบอกว่าไดสตาร์ทแต่หัวมันหลุด อ่านี่เราถอดออกมาเนี่ยเปิดฝาออกมาแล้วเนี่ย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันหลุดออกมา น่าจะไม่มีอะไรใหญ่โตเนี่ยก็ใส่กลับเข้าไปแค่นึง ยึดล็อกน็อต เนี่ยตอนนี้ว่า เด้งออกมาแล้วมันไม่กลับแล้ว มันไม่เด้งกลับแล้วเห็นไหม ก็ พรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่วันนี้พอเลิกงานได้วัยรุ่น อ่าสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ก็ มาดูงาน DYNA คันนี้ เนื่องจากว่า ตอนมาอ่าสตาร์ทรูดสตาร์ทฟรีทิ้งหมดเลยสตาร์ทฟิวฟิวไม่ติดสตาร์ทมันรูด แต่ได้เราเอากล้องเอากล้องงูส่องให้ดูทีแรกอ่าว่า ให้เจ้าของดูแล้วว่า เฟืองหัวเฟืองมันน่าจะหลุดนะเพราะว่าส่องดูแล้วมันเหมือนหัวเฟืองมันหลุดเราก็ บอกเขาไปเราก็เลยทำการเปิดฝาพอเปิดฝามาถ้าได้ดูคลิปที่แล้ว ก็จะเห็นว่า หัวไดสตาร์ทมันหลุดออกมาตอนนี้เราก็ทำการใส่กลับเข้าไปเรียบร้อย อ่ะคราวนี้เราจะมาลอง สตาร์ทลองกดสตาร์ทกันดูว่ามาลุ้นกันนะครับวัยรุ่น อ่ะเปิดสวิตช์กุญแจเรียบร้อยไฟหน้าติด เดี๋ยว อ่า off run มาลุ้นกัน อ่าแบตออกแล้ว อ่าโอเคเบื้องต้น ถือว่า ใช้งานได้แต่แบตน่าจะอ่อนเลยแรงไม่พอ อ่าโอเคครับวัยรุ่นก็เดี๋ยวค่อยมา แก้ไขกันต่อไปครับผม อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น คันนี้ DYNA อ่าอาการคันนี้ อ่าคันนี้อ่าอาการคันนี้ที่มาก็คือ ยกมาคันนี้ยกมาก็คือ มันขี่ไม่ได้มันสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทได้แต่ไม่ติด อาการที่มาก็คือ เปิดกุญแจปั๊บ สตาร์ททันทีไดสตาร์ทสตาร์ททันทีโดยที่ไม่ต้องเปิด on ไม่ต้องกดสตาร์ท อ่าเหมือนไฟมันลัดกันอยู่ แล้วก็พอไดสตาร์ททำงานแต่มันไม่สตาร์ทเหมือนไดสตาร์ทมันรูด เหมือนมันหมุนแต่ไดแต่หัวสตาร์ทไม่หมุนไม่ขับ ก็มาจัดการทำการเช็คสายไฟเช็คอะไรให้ก็ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วก็คือเปิดกุญแจมา เปิด on ได้เปิดปิดสตาร์ทก็คือเปิดถ้าถ้าไม่ไม่เปิด on กดสตาร์ทไม่ได้เปิด on กดสตาร์ทได้ปกติเหมือนระบบปกติเลยตอนนี้ปกติแล้ว แล้วก็หัวไดสตาร์ทตอนนี้ยังไม่ได้ลอง เรายังไม่ได้ลอง เดี๋ยวเราจะมาลองกันวันนี้เพราะเราเพิ่งประกอบเมื่อคืน ว่ากดสตาร์ทได้ปกติหรือยังว่าสตาร์ทได้แล้วยัง เดี๋ยวเรามาลองเปิดกุญแจ ปั๊บอ่านี่เปิด on แล้วไม่ไม่ไดสตาร์ทไม่ไม่ไม่ทำงานแล้ว ไดสตาร์ทไม่ทำงาน อ่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไฟไฟเลี้ยวซ้ายคู่หน้าติดคู่หลังไม่ติด เลี้ยวขวา คู่หน้าติดคู่หลังไม่ติด เบรกมือเบรกมือเบรกมือคู่เบรกมือหน้าไม่ติด เบรกเท้า อ่าเบรกเท้าติดปกติ เบรกเท้าติดเบรกคู่หน้าไม่ติด อ่าตอนนี้ ตอนนี้ เปิด off ปิด off อยู่ปิด off อยู่กดสตาร์ทไม่ติด เปิด on เราเปิด on แล้วกองอ่าเปิด on ปุ๊บไดสตาร์ทยังไม่ทำงานนะถ้าเราไม่กดสตาร์ทตอนนี้เราปกติแล้ว อ่า อ่าสตาร์ทได้ปกติแล้วปิด off เปิด on กดสตาร์ท อ่าพาไฟชุดไฟเลี้ยวหลังไม่ติด ปิด off เปิด on กดสตาร์ท โอเคตอนนี้ทุกอย่างกลับมาทำงานได้ตามปกติระบบตามปกติเลย ก็สวิตช์กุญแจเปิดองเปิด on อะไรมาได้ตามปกติแล้วเราเราก็จะต้องมาเก็บสายไฟ เริ่มทำการเก็บสายไฟอะไรกันหัวสตาร์ทไดสตาร์ททำงานปกติหัวสตาร์ทสตาร์ทได้ตามปกติเพราะเราเปิดมาแล้วว่า ไอ้ที่สตาร์ทมันฟรีทิ้งที่สตาร์ทมันฟรีก็คือหัวไดสตาร์ทกับแกนน็อตมันหลุด หัวไดสตาร์ทกับแกนน็อตมันหลุดก็คือไดสตาร์ทมันจะมีไดสตาร์ทแล้วก็มีแกนที่ไดสตาร์ทแล้วก็จะมีหัวเฟืองสตาร์ทมันสวมสวมใส่กันแล้วก็มีน็อตล็อกติดกันแต่น็อตล็อกตัวนี้มันหลุดทำให้หัวมันหลุดออกมาแล้วเวลาที่ไดสตาร์ทมันพุมันทำงานมันทำงานแต่ไดมันไม่มาปั่นหัวด้วยเพราะว่าตัวน็อตมันหลุด เราก็ทำการใส่กลับเข้าไป แล้วก็อัดน็อตอัดอัดน็อตเข้าไปเรียบร้อย ก็ลองสตาร์ทเรียบร้อยว่ามันสตาร์ทได้ปกติ อ่าโอเคสตาร์ทได้ปกติเรียบร้อย อ่าเสียง อ่าโอเค อ่าเตรียมตัวประกอบ เตรียมตัวประกอบร่างได้แบตก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้ว โอเคอันนี้เรียบร้อย test ใช้งานได้ DYNA คันนี้น้ำมันเกียร์ น้ำเข้านี่น้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์น้ำเข้าอันนี้น้ำมันเครื่อง มันหกเมื่อกี้นี่น้ำมันเกียร์น้ำเข้า อ่าก็คันนี้ ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมัน primary ได้ปกติแต่แต่ว่าน้ำมันเกียร์ต้องล้าง เราก็ต้องไปเอาน้ำมัน มาล้างก็คือเราจะต้องไปซื้อน้ำมันธรรมดาพวกปตทปตทมาสองขวดสามขวดสี่ขวดหรืออาจจะล้างถึงห้าขวดก็ไม่รู้เพราะว่ามันจะต้องล้างจนกว่ามันจะใส จนกว่าคราบเขียวๆเนี่ย มันจะหมดไป อ่าโอเคนะครับวัยรุ่นคันนี้ หลังจากเราล้างคันนี้เราล้างไปสามรอบแล้วรอบนี้รอบสุดท้ายใส่น้ำมันไปขวดสุดท้ายแล้วไม่มีแล้วเราจะมาดูกันว่ามันใสขึ้นหรือยัง อ่า ดูจากสีน้ำมันโอเคใส ใสขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยว เตรียมตัวเติมน้ำมัน primary จริงได้โอเคครับวัยรุ่นล้างให้ล้างเกียร์ให้ใหม่เรียบร้อยครับผม อ่ะหลังจากเรา ล้างน้ำมันเกียร์จนใสแล้วเราก็จะสุกสุกแล้วก็เติมน้ำมัน primary เข้าไป อ่ะตอนนี้ถือว่า ถือว่าใสในนี้เห็นอาจจะเห็นอาจจะดำแต่ดูที่มือเห็นว่าใสปิ๊ง ใสปิ๊งใสเรียบร้อยไม่ขาวไม่เขียวแล้ว เติมของใหม่ ก็เรียบร้อย คันนี้ก็ล้างไปสามรอบ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป test เพื่อดูไดสตาร์ทกันอีกหนึ่งทีโอเคครับ อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้คันนี้ DYNA DYNA คันนี้คันที่ไดสตาร์ท ค้าง อ่าเราเราทำให้เรียบร้อยแล้วไม่มันไม่ค้างแล้วเราทำให้เรียบร้อยแล้วแต่ พอดีเรามีสวิตช์ผมมีสวิตช์อยู่หนึ่งตัวผมก็เลยมาทำสวิตช์ safety สวิตช์ safety ไดสตาร์ท ก็คืออ่า อันนี้ เราก็สายไดสตาร์ทจากเดิมมันตรงเข้าไดสตาร์ทเลยแต่ถ้าเกิดมันเกิดลัดวงจรหรืออุบัติเหตุอะไรอีกไดสตาร์ทค้างอีกผมก็เลยทำสวิตช์ safety ให้หนึ่งตัว อ่าก็สวิตช์ safety มีหน้าที่อะไรก็คือ ไฟ safety ก็คือเมื่อเราเปิด on มันก็จะกดสตาร์ทได้เปิด on มันก็จะกดสตาร์ทได้พอสตาร์ทรถเสร็จรถติดแล้วปุ๊บเราก็ปิดปั๊บอ่าคราวนี้มันก็จะตัด ไฟไดสตาร์ท ก็คือถ้าไฟมามันก็จะไม่ไปไดสตาร์ทให้ไดสตาร์ททำงานเวลาดับเครื่องพอเราเปิดกุญแจสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึงก็เปิด safety อ่าปิด safety เพื่อป้องกันเพราะเราเขาไม่รู้ว่าเพราะว่าเขาบอกว่าไดสตาร์ทมันค้างเวลาขี่ไปแล้วบางทีมันติดเองแต่เราเช็คไฟเช็คอะไรแล้วตอนนี้เราก็ไป test มาแล้วว่า มันไม่มีอาการนั้นอีกแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอีกไหมหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรจะมีอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็เลยทำสวิตช์ safety ตัวนี้ไว้ให้เพื่อให้เขาขี่ได้อย่างสบายใจเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวิตช์ safety มันทำงานยังไงมาดูกันวัยรุ่น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าสวิตช์ safety ทำงานยังไงอ่าเราเสียบกุญแจ ปั๊บพอเราเปิดกุญแจปุ๊บอ่าตอนนี้สวิตช์ safety มันปิดอยู่พอเราเปิด on เป้ามันกดสตาร์ทไม่ได้เนี่ยกดไม่ได้ตึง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  กดสตาร์ทไม่ติดแต่พอเราเปิด safety โป๊ะ อ่าพอเราเปิด safety เพื่อสตาร์ทเสร็จปุ๊บเราปิด safety ไปเลยปิดปุ๊บเราก็ขี่ไปเลยไม่ต้องกลัวว่าไดสตาร์ทจะค้างพอเราดับเครื่องพอเราดับเครื่องจอดที่หมายพอเราจะสตาร์ทใหม่ถ้าเราไม่เปิด safety มันก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิมเราก็ต้องเปิด safety โป๊ะ เราก็เลยพอดีสวิตช์มันเหลือมีเหลืออยู่หนึ่งตัวเราก็เลย ทำสวิตช์ safety ไดสตาร์ทให้ ไปเลยก็หลักการการทำงานก็ประมาณนี้ก็คือ อ่าเวลาสตาร์ทรถต้องเปิด safety ด้วยอ่าเพื่อป้องกันเพื่อป้องกันเปิดเปิด on โป๊ะก็เปิด ประกับเปิดสตาร์ทได้ตามปกติพอพอมันสตาร์ทติดแล้วปุ๊บเราก็มาปิด safety เพื่อป้องกันไฟลัดวงจรเข้าไดสตาร์ทอีก แต่มันไม่น่าลัดหรอกแต่เขาเรียกเขาเคยเป็นมาเราก็ไม่รู้ว่าอ่ามันจะเป็นอีกไหมเพราะเราไล่สายไฟหมดแล้วว่าตรงไหนดูแล้วน่าสงสัยจะช็อตจะรั่วจะซึมจะนู่นนี่นั่นเขาก็แก้ไขให้เรียบร้อยเก็บสายไฟให้เรียบร้อย เราก็เลยมาทำให้แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรหรอกจริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะแต่เราก็มีสวิตช์อยู่ก็อยากจะทำให้เวลาจะสตาร์ทก็เปิด safety แล้วกดสตาร์ทได้ปกติสตาร์ทเสร็จก็ปิด safety เพื่อป้องกันไฟลัดไดสตาร์ทก็ประมาณนี้ส่วนคันนี้ก็ เดี๋ยวคืนนี้ไปขี่ลองให้แล้วพรุ่งนี้มารับกลับบ้านได้เลยพรุ่งนี้กลับบ้านได้เพราะมันเสร็จหมดแล้วเสร็จจบงานเรียบร้อยโอเคนะครับวัยรุ่น อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้เราเจอกันอีกแล้ววันนี้วัน พฤหัสที่ยี่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกอันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย DYNA ปี ปีเท่าไหร่ไม่รู้เก้าเจ็ดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเออแต่นี่มันเป็น twin cam คาบูอ่าช่างมันไม่เกี่ยวกับเราอ่าคันนี้งานที่มาทำก็คือยกมา เนื่องจากอาการเปิดกุญแจมายังไม่ทันได้เปิด on เลยเปิดกุญแจปุ๊บไดสตาร์ททำงานปั๊บทันทีอ่าเปิดกุญแจปุ๊บไดสตาร์ททำงานปั๊บทันทีแล้วก็ไม่หยุดเลยก็คือมันขี่ไม่ได้มันเปิดกุญแจปุ๊บมันสตาร์ทอย่างเดียวอ่า ก็ยกมาให้เราไล่เช็คสายไฟแล้วก็ อ่าหัวไดสตาร์ทมันรูดอ่าหัวไดสตาร์ทมันรูดคือไดทำงานแต่หัวไม่ปั่นเครื่องอ่าเราก็เลยวิเคราะห์แล้วว่าสายไฟที่ประกับแฮนด์อาจจะลัดวงจร คือเปิดกุญแจปุ๊บไฟวิ่งมาประกับคือยังไม่เปิด on แล้วมันลัดออกเลยคือคือมันออกเลยไม่ต้องรอ ตอนนี้เราก็ไล่สายไฟเช็คสายไฟ ในส่วนที่ น่าสงสัยอะไรก็ไล่เก็บการสายไฟเก็บสายฟงสายไฟไล่เช็คให้เรียบร้อยตอนนี้อ่าระบบกลับมาปกติก็คือเปิดกุญแจได้ปกติเปิดกุญแจเปิด on ถึงจะสตาร์ทได้อ่าแล้วก็หัวไดสตาร์ท ไม่ได้แตกไม่ได้สึกไม่ได้บิ่นแค่น็อตหลุดน็อตล็อกหัวไดกับลูกไดมันหลุดก็เลยทำการอัดกาวแล้วก็ล็อกกลับไปเหมือนเดิมก็ล้าง primary ให้เรียบร้อยถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยส่วนน้ำมันเกียร์น้ำเข้าออกมาเป็นสีชาเขียวเลยก็ซื้อน้ำมันเครื่องมาล้างให้เรียบร้อยสามรอบล้างจนน้ำมันเขียวหายก็เปลี่ยนน้ำมัน primary เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้ใหม่เรียบร้อย แล้วก็อ่าคันนี้ระบบไฟสตาร์ทระบบไฟสตาร์ทตลอดเวลาหัวไดสตาร์ทหลุดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วเราที่สำคัญอ่าแล้วก็ เราพอดีเรามีสวิตช์ตัวหนึ่งเราก็เลยทำการทำสวิตช์ safety ให้ สวิตช์ safety ไดสตาร์ทให้ safety ยังไงก็คือ เวลา เราอ่านี่มาดูมาดูก่อน เราทำไว้ให้อยู่ตรงนี้ นี่สวิตช์ safety อยู่ตรงกุญแจเลยเวลาจะใช้งานก็ เปิด on ถึงจะสตาร์ทได้อ่าปิดสตาร์ทไม่ได้อ่าเปิด on สตาร์ทได้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าวิธีการก็คือสมมติว่าถ้าเราปิดปิด on อยู่เราเปิดกุญแจปั๊บ เปิด on กดสตาร์ทไม่ติดกดสตาร์ทไม่ติดเปิด on คือไฟทุกอย่างมามาปิดมาปกติเปิดเลี้ยวอ่าอ่าอย่างนึงก็คือระบบไฟเลี้ยวท้ายทำทำให้ใหม่หมดเนื่องจากสายขาดหมดเลย สายขาดเกลี้ยงเลยเราทำให้ใหม่หมดเรียบร้อยอ่าคราวนี้พอเราจะสตาร์ท เรามาเปิดสวิตช์ safety ตัวนี้ปุ๊บ พอเราเปิดสวิตช์ safety ปุ๊บถ้าเรากังวลกลัวว่าเดี๋ยวขี่ๆไปมันจะลัดวงจรอีกไดสตาร์ททำงานเองอีกเราก็ปิด safety เลยโป๊ะ ไดสตาร์ทไปทำงานอีกแน่นอนเพราะว่าเราตัดระบบสตาร์ทออกไปเลยอ่าแล้วเนี่ยมันก็จะสตาร์ทไม่ได้จนกว่าเราจะอ่าเราจะกดเราจะกดสตาร์ทค้างเลยนะแล้วเปิด safety อ่า แต่พอเราปิด safety แล้วเครื่องไม่ดับปิด safety แล้วเครื่องไม่ดับ ก็คือหลักการอ่าการทำการใช้งานมันก็คือ เราเปิดกุญแจเราพอเราสตาร์ทเราเปิด safety เปิดกุญแจปั๊บเปิด safety เปิด on กดสตาร์ทพอกดสตาร์ทรถเครื่องติดปุ๊บปิด safety เลยปั๊บ ขี่ไปเลย มันก็จะ safety ในตัวกันคนขโมยไม่รู้ด้วยบางคนก็เปิดกุญแจกดสตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติดอ่ามันก็เป็นข้อดีมันเป็นความเป็นผลดีไปด้วยในตัวอ่าเราก็เลยพอดีสวิตช์เรามีเหลือเราเลยทำ safety ให้อ่า ไฟท้ายเราก็ทำให้เรียบร้อยติดใช้งานได้ปกติหัวเกียร์เอ้ยไม่ใช่หัวไดสตาร์ทก็ทำให้เรียบร้อย ไฟเก็บให้เรียบร้อยอ่า น้ำมันเครื่องถ่ายเรียบร้อยคราวนี้เรามาดูระบบไฟ อ่าเปิดกุญแจปั๊บ อ่าเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาติดหน้า หลัง ติดเลี้ยวซ้ายหน้าติด หลัง ติด อ่าแต่มือเบรกไม่มีเบรกมือเบรกไม่มีเบรกสวิตช์น่าจะเสียอ่าเจ้าของเขาไม่ได้บอกให้เปลี่ยนก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนแต่เบรกหลังเบรกหลังติดทำงานปกติไปดูชุดไฟท้าย อ่าเบรกเท้าเบรกเท้าเบรกเท้าติดปกติแต่เบรกมือไม่ติดอ่า เลี้ยวขวา อ่าเลี้ยวซ้าย พามา อ่าซึ่งของเดิมมาไฟเลี้ยวมันไม่ติด พอเรามาไล่เช็คแล้วสายขาดกระจุยเลยเราก็ทำสายทำอะไรให้ใหม่ล็อกที่ตัวล็อกสายใต้บังโคลนก็ทำให้ใหม่ อ่า อ่าตอนนี้เราสตาร์ทไม่ติดเพราะเราปิด safety อยู่แต่เราเปิดกุญแจอยู่นะเปิด safety อ่า ปิดกุญแจปิด safety อ่าโอเคคันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟมารับกลับบ้านได้เลยนะครับไปรุ่น